สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ดูแลสัตว์เลี้ยง Gager
สวัสดีครับ WhiteChocoCats อาบน้ำกลางแจ้ง วันนี้จะอาบกี่ตัวพี่แพท
ให้มากที่สุด
ให้มากที่สุดนะ เดี๋ยวดูนะวันนี้พี่แพทจะอาบได้กี่ตัว
ห้าตัว
ตัวแรกพี่มารีนะครับ
แล้ว เสร็จแล้ว
บ่นมาก
อาบง่ายกว่ามะลิอีก
อาบง่ายกว่า แต่ขี้บ่น <laughs> ตากแดดลูก ไป มาถึงตัวที่3แล้วครับ น้องตุ๊กตาของเรา ไอ้จิ๋ว
แสบ
นิ่งมาก <laughs> โอ้ยเงี้ยวเลย เดี๋ยวพี่หนิมอีกตัวนะ พี่หนิมเนี่ย นี่ครับ พี่แพทก็จะล้างฟัน ถูๆถูๆให้ตุ๊บตับเลยเนาะ บางทีโรคของแมวเนี่ยครับ ก็มาจากคราบหินปูนกันเนาะ
อืม
เหมือนเราเนี่ยครับ กินแล้วก็ต้องแปรงฟัน ให้คะแนนหน่อย ก็ไม่ยากไม่ง่าย
แต่ว่าอาบง่าย
ใช่ แต่ไม่ค่อยบ่นนะ
อืม
แต่ดูหน้าตาดิ
ขึงขังมาก
หูบินเลยเนี่ย เช็ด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  ตัวกระจิ๋วเดียวไม่โตเขาเลย ปีกว่าแล้วมั้งเนี่ย 2 ปียัง
เกือบแล้วเนี่ย
ตัวยังจิ๋วเหมือนเดิมเลย ก็อาบน้ำก็ต้องระวังนะครับ ไม่ให้เข้าหูเข้าตาเขาเนาะ ไอ้ส่วนหัวก็อย่าพยายามเอาน้ำฉีด เอาน้ำลูบๆพอนะครับ หลังจาก ขนแห้ง แล้วก็มา แปรงขนนะครับเพื่อให้ ขนเก่าร่วงไป
เดี๋ยวลูกเดี๋ยว
เดี๋ยวจะให้พี่แพทเอาให้ดูนะครับว่า หวีครับที่หวีขนไปเนี่ยจะมีขนติดมาไหม ถ้าไม่หวีนะคอยดูนะโอ้โหเนี่ยครับพวกนี้ก็จะไปอยู่ในบ้านเรานะ
เดี๋ยว
เยอะมากนะ
อืม
โอ้โหนี่อันนี้เมื่อกี้เพิ่งหวีพี่มะลิตัวเดียวนะ
อืม
เนี่ยครับ จะช่วยให้
อืม
ลดขนในบ้านนะช่วยลดนะแต่ว่าไม่หายไปหรอก
อืม ใช่
ตัวที่อะไหรละ4
อืม
โอ้โหหลังจากนี้ก็จะเป็นตัวที่อาบยากยากนะครับ
เดี๋ยวลูก
<laughs> จะออกตัวอย่างเดียวเลยชงๆเนี่ย <laughs> เฮ้ยวันนี้นิ่งเป็น ผิดปกตินะพี่แพท หรือว่ายัง
ยังไงยัง
<laughs> แต่ก็พยายามจะตะเกียกตะกาย สู้ๆนะชงๆ
อืมอืมลูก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  ชง ก็ติดคอหรอกลูกนะ รักน้ำลายอะฮะ ฮะ เช็ดตัวก่อนเช็ดตัวก่อน มามานี่มา มาลูกมาเอา เหมือนตัวอะไรไม่รู้ โอ้โอ้ไม่ต้องปีนลูก
นี่ <laughs> เนี่ยตัวลุยตัวลุย
อืม ดู เล็บเล็บไปหมด ไป
หน้าตาเต็มใจมาก
อืม
มีเบิ้ลนะมีเบิ้ล
ไม่ต้องเลย
ต้องอาบนะครับ เพราะว่านอนกับเราทุกคืน ไม่งั้นน่ะเราจะคัน
แมวมันฟินแต่เราละคัน นิ้ม ร้องเป็นเก้าเข้าเลย นะลูก ฮู้
เรียบร้อยตัวที่5ของวัน เห็นตุ๊บตับไกลๆไหมครับก็ยังแต่งตัวไม่เสร็จ
เออป่ะป่ะไปตรงแดดไปตรงแดดมา อืม เสร็จแล้วไม่ต้องร้องแล้วลูก
เบิ้ลเครื่องอีกแล้ว มาแล้ว
ตัวอาบยาก
เห็นนิ่งๆเงียบๆเนี่ยนะเห็นกิคุอาโนเนะนะเดี๋ยวดูตอนอาบน้ำตัวเนี้ย เด็ด
<laughs> เราเข้าใจเขาเพราะว่า เขาเป็นแมววัดไง
ไม่ค่อยมีใครอาบน้ำ
ไม่มีเลย
นี่ ทุลักทุเลมากครับ นี่เช็ดตัวได้หอมๆให้ลูก
อืมคิดตัวลูก ไหน
เรียบร้อยภารกิจ6ตัวในวันนี้ครับ ยากง่ายแตกต่างกันไป หลายคนอาจจะคิดว่าแมว ไม่จำเป็นต้องอาบน้ำเพราะรักษาอยู่แล้วไม่ใช่นะครับจำเป็นต้องอาบนะครับ
ไม่จริง
ยิ่ง
ที่เราแพ้น้ำลายแมวนะคะเราไม่ได้แพ้ขนแมว
ครับ
เพราะว่าน้ำลายแมวเขาไปเลียตัวนะแล้วขนมันก็มาติดเรา อืม
โอเควันนี้เสร็จสิ้นภารกิจแล้วครับนะ
ครับ
ไปดีกว่าไหม
ไปครับ
วันนี้ไว้เจ้าแคท อาบน้ำแมว6ตัว ดูครับ
<laughs>
<laughs> รักนะถึงทำนะจ๊ะ
อื
โอเค
ม
วันนี้ไปก่อนนะครับฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ ให้กับพวกเราแมวจรนอนคอนโด WhiteChocoCats ด้วยครับวันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ